คุณรู้ไหมว่าโครงการคนละครึ่งพลัสที่รัฐบาล อนุทิน ชาญวีรกูล เริ่มต้นให้บริการวันนี้อาจเป็นโอกาสทองสำหรับหลายคนแต่ก็มีข้อพิพาทที่น่าสนใจอยู่ด้วย โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไทย โดยช่วยลดค่าใช้จ่ายของประชาชน และสร้างรายได้ให้กับร้านค้ารายย่อย แต่ที่น่าสนใจคือมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่อาจพลาดไป ใครบ้างที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการของรัฐ ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการ แล้วใครบ้างที่ได้รับสิทธิ์ ประชาชนที่มีสัญชาติไทย อายุ 16 ปีขึ้นไปมีบัตรประจำตัวประชาชน และไม่ได้รับสิทธิ์จากโครงการอื่น ๆ ของรัฐ ผู้ที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ได้รับสิทธิ์ 2,400 บาท ผู้ที่ไม่ยื่นแบบแสดงรายการภาษี ได้รับสิทธิ์ 2,000 บาท วิธีลงทะเบียน 1. เข้าแอปพลิเคชัน เป๋าตัง 2. กดรูปโครงการ คนละครึ่งพลัส บนหน้าแรก 3. อ่านรายละเอียดและกดปุ่ม ลงทะเบียน ไทม์ไลน์สำคัญ 20 ตุลาคม 2568 เปิดลงทะเบียน 26 ตุลาคม 2568 สิ้นสุดการลงทะเบียน 29 ตุลาคม 2568 เริ่มใช้สิทธิ์ 31 ธันวาคม 2568 สิ้นสุดโครงการ สินค้าที่ร่วมโครงการ อาหารและเครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป บริการขนส่งสาธารณะ บริการนวด สปา ทำเล็บ ทำผม สินค้าที่ไม่ร่วมโครงการ สลากกินแบ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ บัตรกำนัล บัตรเงินสด บริการชำระค่าสินค้าหรือบริการล่วงหน้า คำถามที่น่าสนใจ ทำไมผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจึงไม่ได้รับสิทธิ์ กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะมีโอกาสเข้าถึงโครงการนี้ได้อย่างไร อย่าลืมลงทะเบียนกันเลยนะ และอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับโครงการนี้ด้วย